เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะเสาร์วันที่ 3 กุมภาพันธ์ชาวแบบว่าแฟนคลับของแจมน่าจะเต็มอิ่มสุดๆนะคะ กับงานแฟนคอนนะคะแจมแฟนคอน The New Journey ขอแจมอีกที นี่นะคะก็จัดที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ แน่นอนว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาคือแฟนคลับเยอะกันมากๆ ทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะ แล้วก็ไปมอบความสุขกันแบบจัดเต็มจริง ๆนะคะ โดยนะหนุ่มแจมของเราก็ได้มีการแบบหยิบเพลงแบบฮิตๆมาร้องกันมากมายเลย ก็มีการเปิดตัวด้วยเพลงพูดอีกที แล้วก็มีแบบนำเพลงรักเอยนะคะ เพลงประกอบละครเรื่องพนมนาคาเนาะมาร้องในฉบับของเวอร์ชั่นตัวเองด้วย แล้วก็มีแบบว่าสิ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดกับแฟนๆก็คือการแบบเห็นซิกแพคพี่จ๋าซิกแพคน้องก็แน่นอยู่แล้ว เราไม่ต้องห่วงเขาเนี่ยนี่อย่างที่เห็นเลย
โอ้เรียกว่าแค่ภาพเล่าเรื่องใครไปดูนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยนะแต้ว
จริง นี่ขนาดว่ามีเขาไม่มี smoke มีแบบควันมีอะไรอย่างงี้นะพางหุ่นเบาๆ เรายังรู้เลยว่าน้องหุ่นดีมาก
เออ
เราเชื่อว่าแฟนคลับคงกรี๊ดกันสุดๆนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะแฟนๆจ๋าเพราะว่าน้องเนี่ยก็มีการแบบเคย spoil แล้วแหละตอน live ว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยอยากทำเหมือนกัน นั่นก็คือการแสดงละครเวทีนี่เป็นไง
โอ้
คือเหมาะกับเขาอยู่แล้วนะเหมาะจริงๆคนนี้นะคะ ก็มีการแบบว่าหยิบเอาบทบาทของ นักเพลงของศิลปินรุ่นพี่อย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์นะคะ อย่างเพลงรักแท้มีอยู่จริงนะคะ มาสร้างบรรยากาศนะคะ ทั้งฉากแสงสีเสียงนะคะ มาเต็มมาร้องเพลงให้แฟนคลับทุกคนนะคะ ได้อิ่มเอมใจ แฟนๆก็คือเป็น feel เหมือนเขาเรียกคุณหญิงกิรติเอ้ยอะ
เออแต่นี่ไงข้างหลังภาพเออ
อะไรแบบ feel ประมาณนี้นะคะ ก็แบบฟินกันทั่วฮอลแต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นจ้ะเพราะว่าหนุ่มของเรานี่ก็แน่นอนน้องเคยบอกแล้วว่าคอนเสิร์ตนี้จัดเต็มเน้นความ joy เพลงเมดเล่มันๆก็ต้องมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง 30 ยังแจ๋ว LOVE นะคะ คุกเข่าและฟ้ารักพ่อก็มานี่เป็นไง แฟนคลับเยอะมากดีใจกับน้องมากจริงๆนะเต้าเห็นใน ดูจาก Twitter ก็เห็นแบบแฟนคลับลุกขึ้นมาเต้นกันเต็มฮอลเลยนะ แล้วก็มีความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือน้องมีการบอกว่าพูดขอบคุณช่องวัน 31 น้องบอกว่าถ้าเกิดไม่มีช่องวัน
ครับ
31 น้องก็คงไม่ได้แบบเหมือนมีพื้นที่มีโอกาสได้มาแบบแสดงความสามารถหรือว่าได้มาเจอแฟนคลับ แล้วจะบอกว่าความพิเศษครั้งนี้ไม่ใช่แค่แจมคนเดียวที่จัดให้แฟนคลับ แต่แฟนคลับก็จัดให้กับแจมเหมือนกัน เพราะว่าแฟนคลับนะคะก็มีการทำแบบโปรเจกต์ให้กับน้องแจมด้วยเนาะก็เป็นแบบเป็น VTR น่ารักน่ารักแล้วก็มีเพลงแบบของพี่ดาเอนโดฟินยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอก็ประมวลภาพความสำเร็จต่างๆของน้องความรู้สึกของแฟนคลับที่มีต่อน้องอะไรอย่างนี้ก็อิ่มเอมใจ
อืม
ใครที่ได้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะน้องคนนี้จัดเต็มจริงแถมไม่จบแค่นั้นเขายังเซอร์ไพรส์มาเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลเดี่ยว
อ่า
ของตัวเองออกมาอ่ะเดี๋ยวมารอกันเพราะว่าตอนที่เปิดตัวในส่วนของที่ว่าละครซีรีส์แล้วก็เปิดในเรื่องของค่ายเพลงก็มีแจมออกมาแล้วเราก็กะอยู่แล้วว่าน้องต้องมาสายแบบ
ใช่เขาเป็นหัวหน้าทีมเลยนะสายแบบว่าสายเพลง
นักร้องด้วยใช่ไหม เขามาแบบกีตาร์ เขาก็ แบบแนวนี้จริงๆ มันเป็นอีกหนึ่งความฝันเขาถึงเวลาและที่น้องจะได้เฉิดฉายในการเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งเออ
เรียกว่าการแสดงก็เก่งการร้องเพลงก็เลิศ
อืม ใช
ทำได้ทุกอย่างครบเครื่องไม่แปลกใจว่าเป็นลูกรักช่องวันแล้วก็เป็นลูกรักของแฟนคลับ
่ ถูกต้อง เออเดี๋ยวน้องจะมีละครอะไรนะพี่ต้นที่
มีละครตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็เห็นมันตะวันรอนแต่ว่ากำลังถ่ายทำอยู่ก็น่าจะได้ดูกันในปีนี้แหละเล่นกับสาววิววรส
อืม อืม เออเออเคยเห็นอยู่ไอจี story น้อง
แล้วก็มีทั้งแนทอนิพ รหนุ่มพลอยชลวิทย์หลายคนเรื่องนี้ต้องไปดูบอกเลยว่าลุยป่ายิงกันกระจาย
อืม เออ บูบูหน่อย
บูบูแต่ว่าเชื่อว่าหนุ่มแจมเอาอยู่แน่นอน
เออ เออเขาได้นะ หนูก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่แบบได้ด้วยหุ่นหน้าตาแบบมีความแบบเข้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมารอดูกันเชื่อว่าปัง
แต่ดีไม่ดีต่อไปอาจจะว่าเห็นหนุ่มแจมมาร้องเพลงประกอบละครกันได้นะ
เออไม่แน่ไม่แน่เพราะว่า
ไม่แน่นะ
น้องก็ร้องมาแล้วตอนของ part ซีรีส์ร้องคู่กับพี่ฟิล์ม เดี่ยวน้องก็รอดอยู่แล้วแหละ
ต้องรอติดตามรอเซอร์ไพรส์แล้วกั่นอย่าไว้ใจช่องวันช่องวันก็จัดให้ได้ตลอดครับ
เราก็เลยใช เออ เอามารอตามชมกันนะจ๊ะ